ก็วันนี้จูนจะแต่งเป็นดีโอน่านะคะจาก เกม Genshin Impact นะคะ อ่านถูกไหม นี้มีคนส่งชุดมาให้คอสนะคะ ก็เดี๋ยวแปะเฟซเอาไว้ตรงนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณมากเลยเดี๋ยวเรามาแต่งหน้ากันเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวพูดคุยไปด้วยนะคะ ก็คือแบบว่ากาวอันเก่าจูนแบบว่าหมดไปแล้วก็เลย <laughs> ซื้ออันใหม่มาแล้วใช้ตอนเทปตอนที่แต่งเป็นแคทนัวมั้งคือแบบพอจะแบบว่าซื้อกาวใหม่แล้วแบบ คือแบบมันติดคิ้วดีมาก เทปอันใหญ่นี่คุ้มมากเลยนะใช้ได้นานมาก แต่แพงหน่อย นะคะ ส่งมาให้จูนก็จ่ายค่าส่งไหมใช่ไหมแล้วเขาบอกว่าเขาตามงานจูนแล้วเขาบอกว่าเขาจะใส่ขนมมาให้ด้วยเขาบอกว่าอาจจะน้อยไปคือแบบว่าคือเขาให้มาเยอะมากเลยทุกคนจูนแบบจูนรู้สึกแบบว่ามีความสุขมากกับขนมแล้วส่งบราวนี่มาให้จูนด้วยอะชิ้นหนึ่งโอ้จูนแบบจูนกินเลยอะแบบอร่อยมากยิ่งบราวนี่กรอบนี่จูนชอบมากเลยถ้าอยากจะส่งชุดมาให้จูนเขาสามารถทักเฟซมาได้นะคะหรือว่าจะมาแลกคอร์สกับจูนก็ได้นะคะเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าจะส่ง ชุดฉีฉีมาให้นะคะจากเกนชินเหมือนกันแล้วจูนก็บอกว่าฉีฉีจูนยืมของพี่เพมาแล้ว เพราะว่าจูนไปบ่นกับพี่เพว่าอยากคอร์สบอกว่าอยากยืมอะไรอย่างนี้เขาก็ส่งมาให้นะจูนใช้รองพื้นผสมกัน2อันนะคะเป็นของไดโซเบอร์1กับ Fit Me นะคะเบอร์230เพราะว่าอันนี้มันเข้มกว่าผิวจูนจูนก็เลยเอาเบอร์1มาผสมกันนะ แล้วมาผสมกันนะคะทุกคนรู้สึกเหมือนจูนจะใส่ของ Fit Me เยอะไปหน่อย คนๆอย่างนี้บนฝ่ามือนะคะ หน้าหนาจัง เห็นไหมทุกคนพอเปลี่ยนกาวปุ๊บแบบคิ้วแบบคิ้วหายไปเลย ลงคอนิดนึงเดี๋ยวโดน choker เดี๋ยวมันเลอะ ลงแป้งนะคะจูนจะใช้เป็นของซาสีเหมือนเดิมเลยซึ่งใกล้จะหมดแล้วทุกคน ใช้มานานมาก ก็ใครอยากจะส่งชุดมาให้คอร์สก็ต้องรออีกสักประมาณเดือน2เดือนข้างหน้าเลยทุกคนจูนขอเคลียร์ชุดพี่เพก่อน ก็คือมีรุ่นน้องที่โรงเรียนทักมาถามว่า จูนรับแต่งหน้าคอสเพลย์ไหม คือเมื่อก่อนก็เคยคิดอยากจะเปิดนะแต่แบบ คือมันก็เปิดได้แต่แค่ช่วงนี้ มีโควิดนะคะแล้วจูนออกจากบ้านไม่ได้จูนจะใช้อายแชโดว์สีชมพูนะต้องดูสีก่อน สีอันนี้ ใช้ palette ของ Olivio นะคะ ทำเป็นกลมๆเหมือนทุกคน แล้วก็ค่อยล่างๆไปก่อน ใช้เป็นสีนี้นะ
จูนใช้เป็นลิปในการทาเขียนทับคิ้วไปอีกทีนะคะเพื่อที่แบบว่าสีมันจะได้ชัดนะคะ เพราะว่า palette สีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะจูนก็เลยใช้เป็นลิปในการเขียนคิ้วนะคะ
ทีนี้เราลงตาเป็นสีชมพูดีกว่า บล็อกตาไม่มีอะไรเยอะแล้วกันวันนี้สีนี้เป็นเบสนะคะ ใช้นิ้วนี่แหละง่ายดี เอ้าจุ่มผิดสี จุ่มสีนี้เลยอะทุกคนสีนั้นจุ่มผิด เราจะเน้นให้มันเข้มแค่หางตานะคะ สีที่เข้มขึ้นมานะคะ สีไหนดี สีนี้แล้วกัน
ลงตรงหางตาแล้วก็ค่อยๆเกลี่ยแบบคัดเบ้าเข้าไปทั่วตาเนาะเราจะลงแค่ตรงช่วงหางตาแล้วก็หางตาล่างนะคะ
ประมาณนี้สว่าง อันนี้ เป็นแบบว่าเนื้อ shimmer shimmer นะคะ ลงไปเลย แต่ว่าแบบว่าชุดเขาแบบสวยมากเลยนะแบบผ้ามีลายด้วยอะทุกคน ก็ใครสนใจก็ไปเช่าได้นะคะ เพราะว่าเขาปล่อยเช่าอยู่ด้วยนะ ติดตาข่ายติดตาสองชั้นนะคะ จูซื้อมาใหม่เป็นไซส์ L เนาะ อันนี้ตอนใช้ติดตอนแต่งคอสนามินะ เดี๋ยวทำ dolly eye ก่อน สีน้ำตาลนี้ ใช้ shimmer สีขาวนะคะ แต้มที่หัวตานิดนึง แล้วก็ไล่มาให้เป็น dolly eye นะคะ ทุกคนมันก็จะแบบเห็นความต่างนะคะ ว่าอันนี้ดูโตขึ้น อันนี้ดูตีนะคะ เดี๋ยวเราติดอีกข้างเลยดีกว่า ดัดขนตาแล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ กรีดอายไลเนอร์กันนะคะ จูนใช้เป็นของ เมลินดาเนาะรุ่นเอฟิกอะไรสักอย่าง คืออันนี้ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วยังไม่หมดเลยทุกคน ควรไปตามนะจริงๆ
อายไลเนอร์จูนจะกรีดแค่ตรงช่วงประมาณหางตาแล้วก็ตวัดวิงหางออกนะคะ แล้วก็จะกรีดเป็นขอบตาล่างด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะพยายามไม่กรีดหนามากนะคะทุกคน แล้วก็ไม่มีการกรีดหัวตานะคะ เพราะวันนี้เราแบบว่าไม่เน้นให้ดูหนาหรือดูคมนะคะ เราเน้นแบ๊วๆเพราะว่าเป็นตัวละครหญิงนะคะ
Contour จมูกนะคะทุก มา shading กรอบหน้าด้วย โอ้ยเห็นว่าค่อยเก่งมากนะคะก็ถูๆไถๆไปเนาะ ก็มาปัดแก้มนะคะ เพราะว่าคือบอกว่าผลิตปัดแก้มจูมีอันเดียวนะทุกคนก็นะทำใจหน่อย เวลาปัดแก้มต้องยิ้มนะคะใช้จมูกจ้า ทาลิปนะใช้เป็นของ Baby Bright เบอร์ 01 นะคะ สีแบบชมพูตุ่นตุ่น ตุ่นไหมไม่ตุ่นเนาะ นะคะ เบอร์ 1มั้งมันคือเบอร์ 1ใช่ไหม ทา ombre ในปากนะคะทุกคน ทาดาก็ finish look แล้วนะคะ เหมือนลิปติดฟันเลย นะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย